ฟ น้องผัดไทยก็หัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ8 ล้านดวงใจ8 ล้านเลิฟ เมื่อวานก็ขึ้นไลฟ์ตอนบ่ายนะคะเมื่อวาน ขึ้นไลฟ์ประมาณ20กว่านาทีหรือ25นาทีนี่แหละ พอดีออกไปข้างนอก มีโอกาสก็ขึ้นไลฟ์นิดนึงนะคะป.3 ครับโอ้ป.3 นะคะสู้ๆค่ะพี่บุญเรือง สู้ๆค่ะ วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอย่าให้กินหางอีกเด้อ <laughs> อย่าให้งูตามทันอีกนะหนีงูเร็วๆน้องผัดไทยก็คุณวารีไว้ไหว้นะคะ พี่สูตรสวัสดีค่ะพี่สูตรขอบคุณนะคะ ขอโทษขอโทษมาช้าไม่เป็นไรค่ะพี่สูตรเพิ่งจะขึ้นได้10กว่านาทีเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องวารีก็ทักทายจ้า จ้าน้อง อ้ำใช่ไหมคะเนี่ยพิมพ์คำว่า จ้าน้องอ้ำรักนะ พี่สุดก็คุณผัดไทยค่ะพี่บุญเรืองก็ทักทายพี่สุด พี่สุดก็คุณวารีค่ะน้องผัดไทยก็ทักทายคุณพี่สุดนะคะน้องอ้ำทักทายพี่สุดสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ พี่สุดก็ทักทายคุณบุญเรืองนะคะ บ่าวแอขอบคุณค่ะบ่าวแอสวัสดี ทักทายมานะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ่าวแอนะคะ พี่สุดก็ทักทายคุณอ้ำจ้า นางอ้ำทักทายบ่าวแอสวัสดีค่ะ บ่าวแอก็ส่ง YouTube นะคะ พี่สุดก็ทักทายบ่าวแอ ขอบคุณค่ะพี่สุด ไปดูคลิปช็อตพี่สุดเนาะ ดำนานะคะดำนาสวยเลยนะคะเป็นแถว ใช้รถเนาะ ใช้รถดำนา ข้าวก็เป็นแถวสวยนะคะ มีเครื่องทุ่นแรงเนาะภายในวันเดียวก็เสร็จแล้วเสร็จใช่ไหมคะพี่สุดวันเดียวก็เสร็จเลยใช่ไหมคะใช้รถไถนาไม่ใช่ใช้รถดำนาเนาะ แป๊บเดียวเองนะคะ น้องวลีก็ทักทายพี่ผัดไทยสวัสดีจ้า สมัยก่อนนะคนเนาะ คนแบบดำเองนะคะบางทีก็เป็นเดือนนะคะ บางที่อ่ะเป็นเดือนเสร็จนะคะ พี่สุดจ้าจากน้องวารี บ่าวแอร์ก็ดีครับพี่อ้ำนะคะพี่สุดทักทายจ้าคุณวารี คุณเจจูสวัสดีค่ะเจจูขอบคุณค่ะ น้องผัดไทยก็ทักทายบ่าวแอร์นะคะทักทายคุณเจจูจากน้องผัดไทยนะคะ พี่สุดบอกว่า ค่าดำนาหมดเยอะค่ะวันนั้น19ไร่นะคะโอ้เยอะมากเลยนะคะ19ไร่ อ๋อรถนี้เราต้องจ้างเขามาใช่ไหมคะ ค่าดำนาหมดเยอะ โอ้เยอะมากเลยเนาะ19ไร่นะ เหมือนกับรถไถนาเนาะที่บ้านก็จ้างรถไถนาเข้ามาเหมือนกันนะคะ จ้างรถไถนาแต่ว่ารถดำนานี่ยังไม่มี มีแต่รถไถ <coughs> ไถแล้วก็หว่านนะคะหว่านเอา ดำไม่ไหวแล้วมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> มีแต่คนแก่อยู่บ้านก็ต้องหว่านเอาหว่านเนี่ยก็ต้องจ้างคนอื่นมาหว่านให้ด้วยนะคะ แต่บางทีก็มีญาติมาช่วยหว่านข้าว พี่บุญเรืองก็ทักทายบ่าวแอนะคะพี่สุดบอกว่าดำหมดเลย44ไร่นะคะโอ้ เยอะมากเลย44ไร่นะคะ ภายในวันเดียวใช่ไหมพี่สุด แต่ก็ทุนแรงได้เยอะเนาะทุนแรงได้เยอะ แต่ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันเนาะ เจจูก็ผัดไทยดีผัดไทยดีค่ะจากเจจู บ่าวแอก็ทักทายชีวิตบ้านๆนะคะทักทายพี่สุด พี่สุดก็จ้างเขาดำค่ะซื้อเองไม่ไหวแพงค่ะ อ๋อจ้างเขาดำอ๋อหมายถึงรถ